สวัสดีครับผมนายพงศักดิ์ เพชรคุณแก้วนายอำเภอเวียงป่าเป้าครับวันนี้เรา อยากจะมาพูดคุยกันในเรื่องปัญหาสำคัญของระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับเรื่องของการจัดการขยะ ในชุมชนนะครับปัจจุบันเนี่ย ปัญหาขยะถือว่าเป็นปัญหาสำคัญในเรื่องของการ สร้างผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมให้กับโลกของเราโดยเฉพาะประเทศไทยเราเองแต่ละวันเนี่ยเรามีขยะล้นนะครับใน เทศบาลและในเขตเมืองต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นการจัดการขยะในปัจจุบันกระทรวงมหาดไทยเองโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับเลยได้ให้ในทุก ท้องถิ่นได้มีการจัดตั้งธนาคารขยะหรือ Moist Waste Bank ขึ้นในทุกพื้นที่นะครับเพื่อให้ประชาชนได้แก้ไขปัญหาขยะจากต้นทางนะครับให้รู้จักการ การใช้น้อยนะครับ reuse reduce ใช้ซ้ำนะครับแล้วก็ recycle หรือนำกลับมาใช้ใหม่นะครับโดยให้ชุมชนเป็นต้น เรื่องในการดำเนินการโดยพี่น้องในชุมชนเองซึ่งในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าเองเรามีท้องถิ่นอยู่ทั้งหมดเก้าแห่งนะครับแบ่งเป็นเจ็ดตำบลนะครับในพื้นที่เก้าสิบสี่หมู่บ้านนะครับในพื้นที่ท้องถิ่นทั้งเก้าแห่งเราก็ได้จัดตั้ง ธนาคารขยะครบทุกแห่งแล้วแต่มีท้องถิ่น แห่งนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับก็คือเทศบาลตำบลเวียงป่าเป้านะครับซึ่งเป็นเทศบาลหนึ่งที่เป็นต้นแบบในการจัดการขยะแบบ Moist Waste Bank ที่บ้านหมู่สามตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้านะครับเป็นต้นแบบธนาคารขยะที่เรียกว่า ธนาคารขยะออมบุญนะครับโดยการกำกับดูแลสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยเทศบาล ตำบลเวียงป่าเป้าโดยวิธีการทำง่ายๆของเทศบาลก็คือ ในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีการแจกเงินผู้สูงอายุอยู่แล้วดังนั้นเพราะฉะนั้น การที่ให้ผู้สูงอายุซึ่งอยู่บ้าน อยู่แล้วเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะในในครัวเรือนของตัวเองและนำขยะเหลือใช้หรือแยกขยะเรียบร้อยแล้วเอาขยะที่มันเป็นประโยชน์เหลือใช้ใช้ได้เนี่ย เอามา รวมกันในวันที่มารับ เบี้ยผู้สูงอายุนะครับแล้วเอาเงินรายได้จากการนำขยะมารวบรวมกันและไปจำหน่ายเนี่ยมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนของตัวเองนะครับขึ้นมานะครับก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำให้ ผู้สูงอายุได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาขยะของชุมชนที่เป็นรูปแบบที่น่าสนใจอย่างยิ่งและเป็นต้นแบบให้หลายๆท้องถิ่นสามารถนำไปใช้ได้ครับ
ชุมชนที่ เป็นต้นแบบในการทำขยะรีไซเคิลที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับองค์กรอื่นๆนั้นก็คือชุมชน เวียงสามหมู่สามตำบลเวียงอำเภอเวียงเป้าซึ่งเป็นการดำเนินการทำขยะรีไซเคิล แบบออมบุญซึ่งที่ผ่านมานั้นเทศบาลตำบลเวียงเป้าก็ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องรีไซเคิลขยะ ด้วยดีมาตลอดครับขอบคุณครับ
รายได้ทั้งหมดเจ้าก็เอามา หะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งเจ้าก็เอาไป ช่วย ดูแลผู้สูงอายุ โดยการซื้อแพมเพิร์ส ซื้อนมซื้อไข่บางครั้งก็เป็นข้าวสาร เป็นน้ำ แล้วส่วนที่สอง เจ้าก็เอาไป เอาไปส่งเสริม ดูแล โภชนาการของเด็กแรกเกิดจนถึงห้าปี ในส่วนที่สามพอถึงสิ้นปีมาแม่ก็เอาเงินส่วนนี้ ไปจัดซื้อ ผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนในหมู่บ้านในชุมชน เพื่อเอามาเป็นของขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกกลุ่มผู้สูงอายุที่เปิ่นเอาขยะมาออมบุญนะเจ้า เจ้า ผลประโยชน์ที่ชุมชนได้รับ หนึ่งหมู่บ้านมีความสะอาด สองบ่เกิดโรคระบาดในชุมชน สามคนในชุมชนอิ่มบุญ ที่มีส่วนร่วมช่วยเหลือสังคม และทุกคน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเจ้า
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องบอก พวกเราว่าโครงการที่เราจะทำต่อไปก็คือการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของโครงการจัดการขยะโดยชุมชนหรือธนาคารขยะของชุมชนเนี่ยนะครับสร้างความตระหนักรู้ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนตำบลอำเภอนะครับได้เห็นถึงประโยชน์ของการคัดแยกขยะนะครับการจัดตั้งธนาคารขยะก็นำไปสู่การขับเคลื่อนขยายผลและสร้างรายได้นำรายได้มาพัฒนาชุมชนอย่างถาวรต่อไปนะครับ
โครงการขยะออมบุญชุมชนเวียงสาม